คำศัพท์และคันจิมินนะโนะนิฮงโกะ มาถึงบทที่สิบแล้วนะครับ ในบทที่สิบบอกการมีอยู่นะครับ อยู่ที่ไหนล่ะ อยู่บนโต๊ะใต้โต๊ะนะครับ หน้าร้านนะครับ อยู่ด้านขวาด้านซ้าย อยู่ในกระเป๋า อยู่ใกล้ๆแถวนั้น อยู่ระหว่างตรงนั้นนะครับ ก็จะมีสิ่งของเพิ่มเข้ามาด้วยนะ ก็จะมีผู้ชายผู้หญิง ผู้ชายผู้หญิงน่าจะได้กันอยู่แล้วนะครับ แบบง่ายๆเร็วๆเลยก็คือ มีนาอีกแล้วนะครับ บวกกับอะไรนะ ชิคระพลังใช่ไหมเหมือนเบ่งกล้ามนะครับ มีพลังทำนา ก็คือใคร โอโตโคเก่งมากนะครับ โอ โตโคผู้ชาย ออนโยมิอ่านว่าดันนะครับ ดันเซใช่ไหมเกิดมาเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ เซก็คือเพศสภาพตอนที่เกิดมานะครับ โอโตโคดัน ดันชิ ดันชิกักเซ นักเรียน ผู้ชายนะครับ บวกฉีตัวนี้ นี่ เจอสองตัวติดกันเนี่ยก็อ่านแบบ จีนนะครับ แบบออนโยมิ อันนี้อ่าน ชิเนาะเป็น ตัวโคโดโมะนะครับ เด็กผู้ชาย แล้วก็ผู้หญิงนะครับ ที่เราเจอบ่อยๆอยู่แล้วต้องได้เนาะก็คือโอนนะ ออนโยมิอ่านว่าโจ โจคาโนโจ โจเซ นะครับคาโนโจก็คือเธอหรือแฟนผู้หญิงใช่ไหม โจก็เจออยู่แล้ว ออนนาโนฮิโตะออนนาโนโก โอโตโคโนฮิโตะ โอโตโคโนโกอ่าเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงนะครับโจชิกักเซนะครับเด็กนักเรียนผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงไม่ยากเนาะต่อไปนะครับก็จะมีอะไรครับอินุอ่ามีอินุนะครับบทนี้มีเนโค ก็ต้องได้อยู่แล้วนะครับพวกนี้ มีโซไม่โซซังโซซังบางทีก็เขียนเป็นคาตาคานะนะพวกสัตว์ต่างๆนะครับต้นไม้น่าจะได้อยู่แล้วนะครับคี คีต้นไม้ต้องพิมพ์ไหมเนี่ยแล้วก็โมโนที่สอนไปหลายรอบแล้วนะครับก็มีเดนจิด้วยนะครับเป็นอะไร เดี๋ยวค่อยมาทายกันเนาะแล้วก็ฮาโกะนะครับ กล่อง คำแรกนะครับอินุ อินุสุนัขนะครับ ออนยามิอ่านว่าเคน ต่อไปแมวใช่ไหมครับเนโคนะครับ มาเนคิเนโคแมวกวักเชิญเชิญนะครับด้านซ้ายจำไปเลยนะครับตัวนี้ไม่ใช่มือถ้าเป็นมือเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่นี่คือสัตว์หน้าขนนะครับเคโมโน แล้วก็มีอะไรแมวชอบเล่นหญ้าอยู่ที่นา ก็เป็นแบบนั้นนะครับเนโคนะครับต่อไปตัวโซ นะครับ เติมเต็นเต็นบางทีก็เขียนเป็นคาตาคณะนะครับ โซจังนะครับ น้องช้างของเรานะครับ ก็จะมีงวงเนาะนะครับ อันนี้เป็นหลังช้างนะครับ เป็นต่างนะครับ ช้างมันก็จะเป็นประเภทเดียวกับหมู มีส่วนประกอบของหมูด้วยใช่ไหม ด้านล่างเนี่ยเป็นหมูนะครับ เห็นเซโลไปนี่ ข้างล่างคล้ายๆหมู หมูที่อยู่ในบ้านนะจำได้ไหม บ้านแต่ละบ้านนะครับ ก็ต้องเลี้ยงหมูด้วยตัวนี้นะครับ นี่ ตัวคิได้อยู่แล้วนะครับ ต้นไม้ โมโนวัวแบกของ แล้วก็มาตัวนี้ครับ เดนชิ เดนชิ ตัวชิคืออะไร ตัวเดงได้อยู่แล้ว ก็คือไฟฟ้าใช่ไหม มีฝน มีนา แล้วต่อไฟฟ้าเข้ามานะครับ เพราะว่าฟ้าผ่าลงที่นา คามินาริ ตรงนี้นะครับ ฟ้าผ่าฟ้าร้องนะครับ ต่อสายไฟเข้ามาปุ๊บ นี่ เดนฉะรถไฟฟ้า เดงกิไฟฟ้า เดงวะโทรกันทางสายไฟฟ้านะครับ บวกกับตัวนี้ครับ มีน้ำ แล้วก็มีดิน พื้นดินที่มีน้ำเขาเรียกอะไร อิเค บ่อน้ำ บ่อน้ำ บ่อไฟฟ้า เป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้า เขาเรียกแบตเตอรี่นะครับ หรือถ่านนั่นเองนะครับ เดนจินะครับ ต่อไปตัวฮาโกะ ฮาโกะก็คือกล่องนะครับ รู้จักโกมิบะโคะไหมเติมเต็นเตนนิดนึงนะครับ พอคำมารวมกันเนาะ มันก็จะมีการเติมเต็นเตนนะครับ โกมิ โกมิก็คือขยะนะครับ โกมิบะโคะก็คืออะไร กล่องที่ไว้ใส่ขยะก็คือถังขยะนั่นเองนะครับ ถังกล่องนะครับ มีส่วนประกอบของไผ่ ตัว เค ข้างบนสองตัวนั่นคือทาเกะเนาะ ไม้ไผ่นะครับ เป็นกล่องไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ทำมาจากต้นไม้ด้วย แล้วก็มีเป็นชั้นๆน่ะ นี่คือระระดับชั้นนะครับ เป็นตาตาเนาะนะครับ โกมิบักโค โกมิบักโคนะครับ แล้วก็ฮาโกะกล่องเฉยๆ แล้วก็เก็บอีกคำหนึ่งนะครับ ก็คือทานะนะครับ ทานะที่แปลว่าชั้น ไม่ได้ชั้นกับเธอ แต่ว่าเป็นชั้นหนังสือฮนดานะ เห็นไหมก็เติมเต็นๆเหมือนกันนะครับ ตัวเดียวอ่านว่าทานะ เป็นชั้นอะไร ชั้นไม้อีกแล้วนะครับ เป็นชั้นเก็บอะไรครับ เก็บเนื้อ เนื้อคุณภาพดีนะครับ มีเนื้อสองอัน ตัวเนี้ยไม่ใช่ดวงจันทร์นะครับ สามารถมองข้างๆเป็นเนื้อได้ด้วย อ่ะ แล้วแต่เราจะมองนะครับ ก็เป็นชั้นเก็บเนื้อของคุณแม่ละกันนะ และตัวสุดท้ายนะครับของ สิบจุดหนึ่ง นี้นะครับ ก็คือคำว่า มาโด เป็นหน้าต่างของอะไรครับ ของหัวใจนะครับ เพราะว่าด้านบนนะครับ มีรู มีรูนะครับ อันนี้คือรูนะฮะ มีรูแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะ เหมือนตัวมุนะครับ ตัวชั้น เป็นรูของชั้นไง มุเนี่ยเหมือนจมูกอะ เป็นแบบ private private จมูกเป็นของส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวสาลีของส่วนตัว วาตาชิ แปลว่า private ก็ได้นะครับ อย่างเช่นชิชิริสึไดกะกุ มหาวิทยาลัยเอกชนเป็น private เนาะ แล้วก็ใส่หัวใจเข้าไป เป็นรูของฉันส่วนตัวนะ เออ เป็นหน้าต่างของหัวใจนะครับ มาโด หน้าต่าง หน้าต่างนะครับ สรุปเป็นหน้าต่างนั่นเองนะครับ อีกตัวที่อยากให้ได้นะครับ แปะไว้ก่อนนะครับ คิดซะ เต็น เต็นคืออะไรนะ มิเซะใช่ไหม คิดสึคิดซะ เต็น ซะตัวนี้คืออะไรครับ ชาโอจะย่าเอาไปตากบนหลังคา เอามาชงชาตัวนี้เรียนแล้วเนาะ ตัวนี้คือมิเซะร้านนะครับ ร้านที่ขายชา แล้วก็มีการกินดื่มนะครับ ตัวคิดสึก็คือกินดื่ม อย่างเช่นมันคิดสึเพลิดเพลินจนเต็มอิ่ม กินอิ่ม ดื่มกินจนอิ่มนะครับ หรือคิดซึเอ็น ก็คือการสูดควันเข้าไป <laughs> ก็คือการสูบบุหรี่นั่นเองนะครับ นี่มีอะไรล่ะ การกินจนอิ่ม มีปากแน่นอนนะครับ มีตัวหลักของเรานะครับ แล้วก็มีดาบคาตานะ แล้วก็ตัดชิ้นใหญ่ๆ มันก็กินให้อิ่มใช่ไหม ทีนี้คิดสเตนก็คือร้านที่ไปดื่มชา กินชา กาแฟ อะไรก็ว่าไปนะครับ เป็น coffee shop หรือว่าร้านกาแฟนั่นเอง เป็นคาเฟ่นั่นเองนะครับ ถ้าศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ คิดสเตน นี่ และนี้คือศัพท์ครึ่งหนึ่งของบทที่ สิบจุดหนึ่ง นะครับ これで終わりましょう。お疲れ様でした。